สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน หาเลาะบรรยากาศหน้างานพี่น้องเลย นี่ครับฝนตกมันมือมันเวียนเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆพี่น้องเลย นี่ครับ เปิดฟ้ามัวดีนะครับ ตกทั้งวันพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสครับ บรรยากาศหนานนอนครับพี่น้อง <laughs> ท่านจีนอนไหนบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศดีครับตอนเช้าๆ นี่ครับ เบิ่งหัวเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำโอ้น้ำเต็ม นี่นะครับพี่น้องเอ้ย ตรงน้ำไว้พี่น้องน้ำโกบพี่น้องเอ้ย นี่ครับ พืชผักอุดมสมบูรณ์ครับ ถือฝนครับสดชื่นแจ่มใสพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ระยองห้วยโป่งพี่น้องเอ้ย ของพักพิงของหนุ่มสนครับสุดรอครับ <laughs> หนุ่มสมคนโก้เงินที่ใส่กับบ่มี <laughs> เรียกกับบ่ถือพี่น้องเอ้ยโอ้ บ่แม่นครับ